ขอให้เงียบสู
สวัสดีครับพี่น้องครับ อู้หมอกหลายเถอะวะ ฝนตกฝนตกและมีหมอก ตอนนี้ก็อยู่เขตพื้นที่ จังหวัดระยองครับ
ยัง
จะเข้าเขตอำเภอแกลงแล้วครับผม ตอนนี้มาอำเภอแกลงอู้
ตัดได้
รถแรงรถแรงพี่น้อง
แล้วราคา
อุ้ยสารคามน้ำบ่ต้อง เดี๋ยวท้องเสีย นี่อู้ มีหมอกไหม9 โมงยังมีหมอกไหม
10แล้วบ่
โอ้40 โมงแล้วตินี่
นั่นเดี๋ยวมันจะหอดจักเที่ย
โอ้ยกระเบื้องเนี่ยวันรถวันตะหนอน
แล่นรถปานนั้น59 นาทีคือดะ
รถวันตะหนอนนี่
คือจังไปอ่ะ
มีหมอกครับผม ตอนนี้ก็จะไป
ภาคใต้หาบักพริกเลยเนี่ยบอก
เออ
ที่อำเภอแกลงครับ
ไม่ใช่หน่อยถามอยู่เจ้าสิไปใต้เจ้
ไปเอาของ ไปฝาก ครูเอก็สั่ง ช่างก็สั่ง พื้นที่ตรงนี้มีช้างป่าลงด้วยนี่ ระวังช้าง นี่ผม คำนวณระยะทางไว้2 ชั่วโมง นี่จะปาเข้าไป2 ชั่วโมงครึ่งแล้วครับ รถเยอะ ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วเนี่ย พื้นที่ไหนแล้วเนี่ย แต่ผมคิดว่าน่าจะใกล้ถึงอำเภอแกลงแล้วล่ะ
รู้จักทางไปบ่ล่ะพ่อ
ถ้าหนองใหญ่นี่มันก็จะเลี้ยวซ้ายไปหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ หลวงพ่อยังก็คืออายุ101 ปีไหม
เราบ้านตองที่ก็ดีนะ เนี่ยเบิ่งได้เขาเฮ็ดบ้านตองงาม
นี่ครับ
ว่าแถวนี้เป็นโรงงานเด้
นี่วัดนี่เขาเคยมานี่ นี่วัดนี่ วัดเขาชก นี่ วัดนี้
แต่ก่อนมีตลาดอยู่นี่เนาะล้างไปแล้ว
แม่ โอ้พากันย้ายของไปไสเนาะ <laughs>
บ้านเรา นี่ไงแฟนใหม่
อัน
โอ้ย
โอ้กูถูกตีน
ภา พบรรยากาศตอนนี้นะครับพี่น้องครับ
ลูกเอ้ย
ก็สดชื่นครับ แต่ไม่ใช่เอิร์ธนะครับ เป็นอ่ำครับอ่ำสดชื่น
ไว้ข้างหน้า
เบิ่งกับเขามาเบิ่ง
เออเขาก็มาเบิ่งก็คือจังเฮาเบิ่งเขานั่น
ครับมาเบิ่งเลยจิลา
เอามา
อุ๊ย
โอ้ รุด อ่านว่ายังอ่ะรุดจิตยาบอกเนี่ย รุดจิตยาทัวร์ โอ้ เครื่อง จักสูบว่ารุ่นนี้ว่า6 สูบ 6 สูบหรือ8 สูบครับเครื่องรุ่นนี้พี่น้องใครรู้บอกด้วย โธ่
ต้นปาล์มและต้นบักพร้าว
ต้นปาล์ม สวย ทัวร์สองชั้นครับ แซงก่อนแล้วกันโอ้ยแซงไปกับไปต่อบ่ได้พี่น้อง เจอเจ้าทินครับเจ้าทินมาย่อมไปครับ <laughs> โอ้ยฝาขางจะรุดเรา ไฟไทยกับบ่มี
ผู้หญิงครับผู้ชายนั่ง
ไม่ใหญ่ครับเออไม่ใหญ่นางขาง
<laughs> ใส่แรงงานเมีย โอ้สายแบกสายแบกลูกพี่ใหญ่ครับ นี่พวกนี้ได้เงินดีนะครับรถตู้ทึบนี่ วิ่งตู้นี่ครับ ได้เงินดีมาก อ่ะ แซงไม่ก็ได้ อันนี้เราก็จะ
ผู้เพิ่นต้องปลูกทุเรียน
ไปถึงตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ
ว่าแม่รถขึ้นหลายแต่ค่ะ
สามแยกใช่ไหมตรงนั้นสามแยกใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกว่าสามแยกอะไรไม่รู้ โอ้ ไม่สามารถแพนกล้องให้ดูได้ครับฝั่งซ้ายมือหมอกเยอะมากเลย
ถึงแล้วเปิดแล้วทุเรียนยังนี่ สวนบุฟเฟ่
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ทุเรียนบุฟเฟ่ครับพี่น้องใครอยากกินทุเรียนกันมาเด้อครับเด้อนี่ดูข้างหน้าครับดูหมอกนู่น ให้ดูข้างหน้าเลย นี่เอาแบบภาพ โอ้ยโฟกัสโฟกัสมันโฟกัส โอ้ข้างหน้าภูเขาครับเป็นหมอก โอ้ อากาศดีมาก บรรยากาศสดชื่นครับพี่น้อง เอ้ยฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้ว วันนี้ที่กรุงเทพฝนตกแรงครับเมื่อเช้านี้ตกแรงมาก ตอนนี้ที่ระยองกำลังลินปอแปะปอแปะ
อืมก็จะตัดต้นยางลงนะ
นี่ครับโอ้ดูน้ำหมอกครับ เพราะว่ามันฝนมันตกเนาะ ฝนมันตก อากาศมันก็เลยมีหมอกเห็นไหมทิวหมอกตามภูเขานะครับ
ตั้งเนี่ยตั้งตัวยัง
อันนี้ยังโชคประเสริฐ ทัวร์สองชั้น โอ้เสียงเทอร์โบ
นักเรียนถ้านักเรียนไปเจอเลย
นักศึกษาบ่ นี่ครับตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วครับตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดนะครับ ก็ความเร็วก็ต้องลดลงด้วยครับ ไม่ใช่ว่าฝนลงอย่างนี้แล้วความเร็วจะกดเต็มที่ได้เหมือนเดิมไม่ได้นะครับอันตรายอู้รถเยอะเห็นไหมนุ่น ตัวรถหลายแต่ว่า
คนมาฮอดแล้วบ่
รถติดแล้วครับ ตอนนี้รถติดแล้ว ใกล้จะเข้าอำเภอแกลงแล้วนะครับ โอ้ย รถเยอะมากเลย นึกว่าจะ รถไม่เยอะขนาดนี้ครับนึกจะวิ่งคล่องตัว ที่ไหนได้ รถเยอะจริงๆ ปิ้ว ฟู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  โอ้รถทัวร์ยังตามมาทันแล้วด้วยโอ้เลนนี้ไม่วิ่งเลยเว้ย นี่ครับตอนนี้ก็เหลือระยะทางอยู่ประมาณสักน่าจะ10 กว่าโล นะเข้าตัวแกลง อันนี้เราก็จะมาถึงแยกบ้านค่าย ตรงไปก็ไปจันทร์ ไปแกลงนะครับ 10-20 กิโลนี่แหละเนาะ ติดครับ ติดแงกเลยตอนนี้ ทำไมรถติดเยอะจัง ไปกันต่อครับ ไปแล้วครับทัวร์ก็ไปแล้ว ทัวร์สองชั้นก็ไปแล้ว ตอนนี้ก็ฝนก็ลงเม็ดมาถี่ขึ้นถี่ขึ้นแล้วครับ ทำไมเขาวิ่งกัน ช้าเหลือเกินเนี่ยโอ้ย ตายแล้ว เรียบร้อยเลยติดไฟแดงอีกแล้วครับ4 ครั้งแล้ว ยังไปไม่ถึงไหนแล้วพี่น้อง ว่ารถที่จะเลี้ยวขวาไปเขาค่าย เขาค่าย <laughs> เขาค่ายอยู่ท่านนะ รถที่เลี้ยวขวาไปเขาค่ายเขาไม่ยอมให้ทางรถทางตรงครับเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวให้ดูฟอร์จูนไอฟอร์ดคันนี้ครับนี่กำลังวิ่งไปเนี่ยวิ่งไปแล้วนะ เขาวิ่งช้ามากเลยคานเอา นะ เดี๋ยวพอไฟเขียวเราก็ไปต่อครับผม ไฟเขียวแล้วครับไปเลย ไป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  ไปแล้วครับ เจอกันที่บ้าน เจอกันที่อำเภอแกลงเลยครับพี่น้องครับไปกันเลย เกิดอะไรขึ้นข้างหน้าครับมีอุบัติเหตุซะแล้วพี่น้องเอ้ย อู้ นู่น รถเก๋งครับ ลื่น ถลายตกไปอยู่ใน ไอ้นี่ครับโอ้ โอ้ขอให้ปลอดภัยเด้อ โอ้ยตายตาย ฝนตกอย่างนี้นะครับอันตรายฮะ ไม่รู้ว่าคนขับหรือผู้โดยสารเป็นอะไรหรือเปล่านะครับก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกัน เราก็เดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ตัวอำเภอแกลงแล้วนะครับ
เข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไหม
แต่ว่าต้องไปถึงตรง ไฟแดงใหญ่ใช่ไหมแล้วก็เราก็จะเลี้ยว เขาเรียกว่าเลี้ยวอะไรนะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา นี่ก็ไฟเขียวไฟแดง แต่ยังไม่ใช่ไฟเขียวไฟแดงนี้ครับน่าจะเป็นไฟเขียวไฟแดงสามแยกใหญ่
คือสิแยกหลายแยก
อันนี้เราก็วิ่ง ผ่านไฟแดงเลี่ยงเมืองแกลงมานะครับผม
เอากูละโทรไปหาผัวกับเมียก็ไม่มีไผรับกูจักคน
แล้วทีนี้เราก็จะไปถึงไฟแดง ใหญ่สามแยกเส้นหลักเส้นสุขุมวิทใช่ไหมครับเราก็จะเลี้ยวขวา โอ้ฝนก็ตก
ร้อยรูป
จังซั่น แล้วก็ไปยากบักมอดอีกก็ยาก
ตอนนี้ก็ มาถึง
ให้เล็กร้อยรูป
ฝั่งแกลงแล้วครับ
เบิ่งนำก็ได้
อันนี้เราก็จะเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาไปก็จะไปเจอไฟแดงแล้วก็จะเลี้ยวซ้าย
โอ้
เลี้ยวซ้ายเจอไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งก็ถึงครับ เรามาลุ้นกันครับว่าผมจะหลงหรือจะถึง นะ เอา มารอดูกันครับผม นี่เราถึงเส้นหลักแล้วครับเส้นสุขุมวิทครับ ไปแล้วครับแหม รถบุรีที่วิ่งตามตูดไปแล้วครับเอาไปแล้วครับ <laughs> เอาพี่น้องกลับรถครับกลับรถมาแล้วครับเพราะว่า
ตื่นแล้วบ่
ต้อง วิ่งตรงไปทางนายายอามครับ
แล้วมึงกินข้าวแล้วบ่
นายายอามก็นายายอาม จะไปจันจะไปแก่งหางแมวแต่ว่ามันไม่ถึงนู่นครับ
กินหลายอยู่บ่
ขูดเอาได้บ่แม่นอันตักในในได้ขูดเปลือกมันเด้
ก็ไปถึงนู่นนะ
มึงเฮ็ดเป็นอยู่บ่ขูดให้มันกินน่ะ
ก็ จากไฟแดงนี้ไปก็เจอไฟแดงที่สองแล้วก็เลี้ยวขวา
เออ
เลี้ยวซ้ายพูดผิด
มึงกินหลายบ่เอาน้ำรองนำแหน่ล่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าผมจะไปถูกหรือจะไปผิด เอาไปกันต่อครับตอนนี้ก็ไฟแดงแล้วไฟเขียวแล้ว
เออ แล้วเอาน้ำให้มันกินนำอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยจะถึงตอนไหนเนี่ยมาถึงแกลงแล้วครับวนอยู่นี่แหละวนอยู่ในแกลงนี่แหละ
เดี๋ยวเอาน้ำให้กินมันยากติดคอ
ผมไม่ได้หลงครับผมแค่สำรวจเส้นทาง
กินแล้ว
เอา ถึงแล้วครับผม ตัวอำเภอแกลง แต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตแวะเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ ก็ ทำธุระส่วนตัวก่อน แล้วค่อยจะไปที่บ้านน้าครับแล้วก็มา เจอกันต่อนะครับผมนี่ฮะตอนนี้ก็แวะปั๊มครับอยู่ที่ปั๊มบางจากถนนสุขุมวิทอำเภอแกลงครับผม อ่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อครับผม นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่จุดมุ่งหมายของเราเลยนะครับผม วันนี้น้องนิวก็เข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย ผู้บ่าวซ้ำน้อย ไปไปไปพี่น้องไปไปต่อครับผม โอ้ ฝนตกครับ
โยมันขยับได้เหรอ
โอ้รถติดครับรถต
นิ่งตัวิ
ด
ก็ยัง
จะถึงแล
เอาก้ระพุเครื่องใหม่เครื่องมือขึ้นแล้วบักนิ่ง
ว
มันยืดได้เยอะไหม
ยังไม่ได้ ออกตัวไปไหนเลยเนี่ยโอ้ย เราจะไปเลี้ยวขวาแยกประแสครับ
อ๋อเนื้อมันยืด
ข้างหน้าครับ
หน้าดอก
ก็ทำไมอ่ะ
โอ้ยผมว่าแล้วครับทำไมรถมันติดจังตกข้างทางอีกแล้วครับ นู่นตกข้างทางอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย นี่ครับ
ไม่เหมือนจะเสือ
นี่ฮะสงสัยเพิ่งลงเมื่อกี้ครับโอ้ยรถแรงรถแรงพี่น้องเพิ่งลงฮะเพิ่งลง นี่ครับ รถแรง เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับพี่น้องบอกแล้วว่าอย่าซ่าโอ้ยเพิ่งแซงผมมาเมื่อกี้เอง นี่ไง นี่ไง นี่เพิ่งแซงผมมาเมื่อกี้นี่
นี่เด้
โอ้ นี่
เฮายังอ่านอยู่ว่าปางคู่
นี่ครับเพิ่งแซงผมมาเมื่อกี้เองครับ ผมบอกแล้
8530
วว่าอย่าขับกันเร็วฝนตกถนนลื่นครับ
8530ซื้อหวยไปเลยค่ะ
สายเบิร์นครับสายเบิร์น นี่ครับ CP เจอแล้วนี่ครับไฟแดงนี่ครับไฟแดงหน้านี่ผมก็จะเลี้ยวขวาแล้วครับ เมื่อกี้ก็โอ้ เราก็เจอสองเหตุการณ์ครับอันนี้ก็ชนครับนี่ก็ชนกัน
มีสาคูเลย
ตูดยับยุยี่หมดเลย
โอ้ฝนตก
น่าจะเป็นต่อเนื่องจากเมื่อกี้หรือเปล่านี่ผมถึงไฟแดงนี่ผมก็จะเลี้ยวครับ เลี้ยวขวานี่แหละโอ้ตายแล้ว เอาเราเลี้ยวขวาครับพี่น้อง นี่ครับ ตลอดทางที่มาก็เจออุบัติเหตุมาตลอดเป็นระยะระยะนะครับ ฝนตกถนนลื่นครับตกมาตั้งแต่กรุงเทพแล้ว
กระแส
นะครับอันนี้ก็เส้นทางนี้ก็จะไปหาเรือหลวงประแส เป็นเรือจักรเครื่องจักรไอน้ำ ที่เหลืออยู่แค่ลำเดียวในโลก นี่ครับอเมริกาอยากจะซื้อคืนจากรัฐบาลไทยแต่ว่า ทางรัฐบาลไทยและก็กองทัพเรือไม่ยอมขายให้นะจ๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปนี่เราก็จะเจอไฟแดงเราก็จะเลี้ยวซ้ายมาดูกันผมจะไปถึงที่หมายไหมจะถูกต้องไหม นะ มาลุ้นกัน ถึงไฟแดงนี้แล้วครับไฟแดงนี้เราก็เลี้ยว ซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่ครับเลี้ยวซ้าย มาดูว่า
ไปจันทบุรี
เราจะถูกไหม เลี้ยวซ้ายไฟแดงที่สองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไปโรงเรียนนี่ยังละวัน
เดี๋ยวก็ไม่รู้เหมือนกัน
ท่าปูน ไปโรงเรียนก็ อะไร
คลองปูนยังวะ
อันเดวัดคลองปูน
นี่ครับ นี่เราก็เลี้ยวมา คลองปูน นะ นี่คลองปูนคลองปูน เอาวะ
อยู่โรงเรียนวัดคลองปูน
เดี๋ยว
โรงเรียนวัดคลองปูนมาแล้วว่าเขาจะไปเป็น
จากว่าถ่ายอยู่หน้าบ้าน <laughs> เอา มาลุ้นกันผมมาถูกไหมพี่น้อง หาดแหลมเสด็จ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาบ่แม่นบ่ อีกไฟแดงหนึ่ง
หาด เจ้าเหลา หาดคุ้งวิมาน
นี่หรือเปล่า หลายหน้าบ้าน
เส้นนี้เส้นริมหาดครับ
นี่เขาจะยังเก็บได้นั่น
ครับ ตอนนี้ผมมันแล่นเลยโรงเรียนวัดคลองปูนมาแล้ว
เฮ็ดอันนั้นแน่พี่ ยูทูบ
เลี้ยวมาแล้ว ผมเลยวัดคลองปูนเลยโรงเรียนคลองปูนมาแล้ว ครับ <laughs> 100 กว่าโล <laughs> ครับ ครับ เขามาแล้วครับผมมันฮอดนี่นะเนี่ยเขาเอิ้นนี่ยังวะนี่ ครับ <laughs> มันสิมีไอ้อีหยังอะปั๊มน้ำมันน้อยๆนี่ พีพีนี่ ปั๊มแก๊สบอกปั๊มแก๊สพีพีนี่
สต็อปไปเดียว
แถวก๋วย
ค่ะ
กดปุ่มที่เราสิไปกดกล่องนี่นะ
เอาตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับมาถึงแบบชุ่มฉ่ำครับผม สวนทุเรียนครับ เต็มเลยอันนี้สวนทุเรียนเต็มเลย อันนี้ก็มาถึงบ้านน้าชายแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้น้าชายครับน้องชายคนเล็กแม่ผมครับ นี่ครับผมจะพาเดินดูทุเรียนครับผมจะพาดูทุเรียนนะนี่แบบนี้เลย อันนี้ต้นนี้น่าจะตัดแล้วแต่ตรงนู้นนะครับเต็มเลยนู่นนู่นเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูครับไป เข้าทางไหนวะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูครับดูทุเรียน นะผมเขาชอบไก่ชนนะครับใครที่ ชอบไก่ชนดูคลิปผมอยากได้ไก่ชนก็ติดต่อ มาได้ครับ ซื้อขายได้ส่งด้วยนะครับ นี่พี่น้อง วันนี้เรามากันแบบ เกาะติดหน้าสวนเลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวตอนที่ไปเอาทุเรียนหรือตอนไปตัดเดี๋ยวผมจะให้ ดูครับโอ้ แบบนี้เลยครับนี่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 เลย ปะโถบักทุเรียนตำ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 เลยนี่ ต่ำๆเลย อยู่กับสวนครับ อยู่กับสวน อันนั้นก็ขนุน ขนุน นี่ครับ นี่โอ้ อันนี้ก็ นี่ครับ เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวต่อ เดี๋ยวจะถ่ายตอนเอาทุเรียนให้ดูครับนู่นอันนี้ก็มีแต่สวนทุเรียนหมดเลยครับ ต้องขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านด้วยนะครับ
จะได้ยังล่ะครับ
เสียบไปเสียบส้มดิ
บ่ผม
มาเงาะบ่หลายเนาะ
ผมว่ามี
บ่มีเลยเนาะ
ว่าต้นเดียวนี่ปั้น
จะไปขายไปกิน
บ่เอาไปกินนี่ล่ะ
มันมีอยู่สวนพุ่นอ่ะมันแต่ว่ามันนั่นมันทันแก่
มันบ่ได้มันบ่สุก
งอต้องหลังๆ